วิ่งไปแล้ว สองหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ กิโล รับประกันเรื่องไมล์แท้แน่นอน ตรวจสอบเจอถ้าไมล์มีการกลับไมล์กองไมล์มา บอยซื้อคืนเต็มจำนวนเลยครับ มีค่าเสียเวลาให้ด้วย โอ้ขับไปทะเลสวยงามมากคันนี้ เปิดสลูปไป ใช้ได้ครับตัวนี้ สวยงามมาก ออกแบบมาดีไซน์มาได้ดีมาก โอ้โห คันเร่งแตะโดดแตะโดดเลย ใครๆเขาก็เล่น bi-turbo กัน ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองครับ กลับมาพบกับผมเซลบอยครับ Ford Everest ปี สองพันสิบแปด สองจุดศูนย์ Bi-Turbo เป็นตัว Titanium Plus ขับ สอง ครับ คันนี้ ใครหาคันนี้อยู่ อยากขับ Bi-Turbo ได้ Titanium Plus ขับ สอง ตัวท็อปสุดของขับ สอง ทางนี้เลยดิ คิว อาร์ Code บอย add ไลน์หาบอยตาม คิว อาร์ Code นี้ครับ ได้เป็นเจ้าของรถแน่นอนครับ มาครับ เรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกัน Ford Everest ตัวนี้ให้โคมไฟหน้ามาเป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับ ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมไฟหน้า แล้วก็เป็นไฟ Daytime Running Light เป็นเส้น แอล อี ดี นี่ครับ ด้านล่างได้ไฟตัดหมอกมา หน้ารถครับกระจังโครเมียม ตัวนี้ กระจังโครเมียมขนาดใหญ่โลโก้ฟอร์ดตรงนี้ แต่ก็เห็นเขาไปทำเป็นรูปตัวม้ากันนะ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนทั้งกระจังถ้าจะทำเป็นรูปตัวม้าเนี่ย ตัวนี้เห็นลูกค้าซื้อไปแล้วไปทำหลายคนละ ถือว่าดุดุมาก มาดูด้านข้างกันบ้างครับอ่าด้านข้างขนาดแม็กและยางกันครับ ตัวนี้ให้แม็กมาเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ครับ ขนาดยางอยู่ที่ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ครับ ตัวนี้ยางปี สองพันสิบแปด นี่ท่านผู้ชมเสียดายจริงๆ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนยางนะท่านผู้ชมเนี่ย เดี๋ยวดูยางเปอร์เซ็นต์สวยๆให้ คือตัวดอกอ่ะมันยังเหลืออยู่แต่ว่าคุณภาพของตัวยางเนี่ย เดี๋ยวบอยจัดการให้ ด้านข้างครับ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าครับ ตัวนี้ได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาแล้ว บนไดด้านข้างได้มาครบเลย มือเปิดประตูเป็นโครเมียมครับ ปุ่มเปิดล็อก keyless นะครับ ตัวนี้เปิดล็อกปิดล็อกตัวนี้ได้มาด้วย เดี๋ยวกดรีโมทอีกทีนึงก่อน อ่าไป Ford Everest เนี่ยเวลากดเปิดล็อกเนี่ย กดทีเดียวจะเปิดประตูฝั่งคนขับ กดสองทีจะเปิดประตูทั้งหมดสี่บานนะครับ มาด้านข้าง แผงตรงนี้ได้มาเป็นพลาสติกครับ แต่ที่เท้าแขนแล้วก็แผงข้างตรงนี้ ตรงนี้เป็นหนังนะ ที่เท้าแขนนี่เป็นหนัง ตรงนี้เป็นพลาสติก ได้ที่วางแก้วมาขนาดใหญ่เลย แล้วก็มือเปิดประตูครับ เป็นสีเทา zinc เป็นสีเทา zinc นะ แล้วก็ตัวมือจับเป็นตอกเทาครับ เป็นเทาแบบเทาเทาเงาเงาสวยๆเลย มาดูโครงสร้างหลักกันครับ นี่เลยเพื่อนๆรอยคีบอยู่ครบ เม็ดอาร์คสวยงาม นานๆทีนะจะได้เอา รถไซส์เจ็ดที่นั่งแบบนี้มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะ ประตูหลังครับ นี่เลย เหมือนกันครับตรงนี้ที่เท้าแขนเป็นหนังด้านข้างนี้เป็นหนังครับมือเปิดประตูเป็นสีเทาเหมือนกันแล้วก็ได้ที่วางแก้วมาดูโครงสร้างหลักกันครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นรอยคีบไหมเดิมๆเลยเนี่ย marking color เนี่ย เห็นไหมของเดิมอยู่ตรง mark เลย มาชมด้านหลังกันบ้าง ตัว ไฟเบรกได้มาทั้งหมดสามตำแหน่งตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองและตำแหน่งที่สามครับตัวนี้มีกล้องถอยมาให้นี่ parking sensor ได้มาทั้งหมดสี่จุด ดีไซน์การเล่นสีของตัว เอเวอเรสต์คันนี้คันนี้สีเทาแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเทาเข้มตัวกันชนปลายด้านล่างที่มีไฟทับทิมมาด้วยเนี่ยก็จะเป็นเทาอ่อนครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้า เข้ามาดูภายในกันเลยครับดูโครงสร้างหลักกันก่อน นี่ครับเม็ดอาร์ค สวยๆเลยนี่น็อตฝาน็อตฝาท้าย ดูน็อตฝาท้ายอีกตัวครับ ดูเม็ดอาร์คครับเนี่ย สวยๆเลยมาแล้วก็ดูว่ามามันมีอะไรให้มาบ้าง เครื่องมืออุปกรณ์ ที่ใส่ของ ตัวขันยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่ห้อยใต้ท้อง ครับตัวขันยางอะไหล่ ตัว power outlet สิบสองโวลต์ เบาะหลังพับไฟฟ้าครับนี่อ่าดูที่ตัวเบาะเลยครับ นะครับ มันพับไฟฟ้าแบบนี้เลย อ่ะเอาขึ้นมา ได้ไฟส่องสว่างมาตรงนี้ อ่าเอามาขึ้นมาให้ครบ อ่า ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าเนี่ย กดปิด มาดูประตูหลังด้านขวาครับ นี่ครับโครงสร้างหลัก โอ้สวยงามมากตะเข็บเม็ดอาร์ค มาดู ประตูหน้าครับมีปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อก มา นี่แผงข้างประตูครับ อ่ารายละเอียด ตัวตำแหน่งเปิดไฟปิดไฟ ปุ่มเปิดฝาท้าย ครับ อ่าใช้ได้เลยนี่ โครงสร้างหลักครับ ตะเข็บเป็นอาร์คสวยงามมาก ไปครับท่านผู้ชมไปชมหน้าห้องเครื่องกัน ไปดูความสวยงามของหน้าห้องเครื่องกัน body รอบคันดูมาหมดแล้วสวยงามมากไปดูหน้าห้องเครื่องครับไปมาครับมาชมหน้าห้องเครื่องกัน ได้โช้คฝากระโปรง ฝากระโปรงมีโช้คดูรายละเอียดตัวน็อตเลยเนี่ย น็อตเดิมเลยครับไม่เคยแกะเลยดูน็อตแก้มเนี่ยน็อตแก้ม นี่ครับ นี่สามตัวนี้เลยคานไฟหน้าเดิมทุกอย่างหมด นี่ดูน็อตแก้มครับ นี่ แล้วก็น็อตฝากระโปรง ดูตำแหน่งของเครื่องยนต์เลยครับเครื่องยนต์สวยงามมากเครื่องยนต์เป็นตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ครับเป็น สองจุดศูนย์ bi-turbo เอเวอเรสต์ยัด สองจุดศูนย์ bi-turbo มาให้ถือว่าแรงมากเลยนะครับใช้ได้เลยถามว่ากินน้ำมันไหมคุยกันเรื่องการขับดีกว่าถ้าขับปกติขับเรื่อยๆก็ไม่ได้กินอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับเอเวอเรสต์แต่ถ้าเหยียบเหยียบจมเหยียบจมยังไงก็กินครับนะแต่ว่ามันถึงใจไงคันเร่งเนี่ยตอบสนองตามความต้องการเลยนะครับเดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารกันไปดูความสวยงามของห้องโดยสารกันเจ็ดที่นั่งสามตอนค่ะมาครับเราเข้ามาอยู่ภายในเจ้าเอเวอเรสต์คันนี้กันแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยรายละเอียดของตัวรถเขาคอนโซลด้านบนเนี่ยเป็นหนังครับ แต่ว่าคุณภาพของหนังเขาสวยงามมากเนี่ยไม่มีรอยไม่มีแตกลายไม่มีซีดจางเลยครับแล้วก็ตรงช่องกลางนี้โลโก้เอเวอเรสต์ครับ อ่าอยู่บนพื้นพลาสติกสีเทาเข้มนะตัวนี้แล้วก็นี่เป็นลิ้นชักใส่ของ ครับก็คู่มือการใช้งานทุกอย่างอยู่ครบนี่ เบาะครับเนี่ยเบาะเบาะปรับไฟฟ้าทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสาร ดูตัวคุณภาพของหนังเบาะเขาสิครับ สวยงามมาก ปีกเบาะโอบกระชับสบายมากเลยมาถึงที่เท้าแขนครับคอนโซลที่เท้าแขนเนี่ยเป็นหนังนะถ้าเปิดเข้ามานี่เป็นที่เก็บของ สำหรับเป็นช่องเก็บของด้วย ได้ที่วางแก้วมาสองตำแหน่งตรงนี้ครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็น step ตัวเกียร์ครับเกียร์มีตั้งแต่ตัว S ตัว D ตัว N ตัว R ตัว P แล้วก็นี่เป็นช่องใส่เหรียญนิดๆหน่อยๆครับ นะตรงนี้ตัวสัญลักษณ์ของตัวเปิดปิดใช้ parking sensor แล้วก็นี่เป็นตัวการลื่นไถลและนี่ก็ที่ใส่ของมีพอร์ต ยู เอส บี มาหนึ่งพอร์ตครับ Power Outlet สิบสอง โวลต์ นี่ ยู เอส บี ครับตัวนี้เชื่อมต่อกับวิทยุด้วย อ่าแล้วตัวนี้ก็เล่น ซี ดี ได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเกี่ยวกับระบบแอร์ครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้ครับนี่ แสดงผลบนหน้าจอ นี่ระดับพัดลม ครับระดับพัดลมแล้วดูระดับอุณหภูมิกันบ้างอุณหภูมิ นี่ ครับแล้วมีจอแสดงผล ตัวนี้เป็น dual zone ด้วยนะเป็น dual zone เป็นด้านหน้าแล้วก็จะมีตัวแอร์หลังครับนี่มีตัวแอร์หลังด้วยมาดูหน้าจอวิทยุกันบ้างครับ อ่า ดูหน้าจอวิทยุ เข้า home ก่อนอ่าเล่นอะไรได้บ้างครับก็มีเล่น audio ครับ นี่ระบบปรับอากาศอ่ะกดเข้าไปดูเลย นะครับ สามารถขึ้นระบบหน้าจอระบบปรับอากาศได้ด้วยแล้วก็มีเชื่อมต่อโทรศัพท์แล้วก็มี navigation ครับนะแล้วก็มีแอปแอปนี้ก็มีค้นหาแอปได้ครับเชื่อมต่ออุปกรณ์ ใช้ได้เลยตัวนี้ มาถึงพวงมาลัยกันบ้างครับ พวงมาลัยเนี่ยฝั่งซ้ายมือเนี่ยควบคุมเกี่ยวกับเอ่อ multifunction ครับวิทยุครับ นะแล้วก็ตัวตัวนี้สามารถ หน้าคำสั่งหน้าจอตรงเรือนไมล์ได้ด้วยครับ นะครับมีระบบ entertainment มี navigation มีเชื่อมต่อโทรศัพท์เห็นไหมครับ ด้านขวามือครับเป็น cruise control ครับตัวนี้ cruise control อ่ะเดี๋ยวเลือกใช้งานเซตตั้งเตือนระยะครับตั้งเตือนระยะข้างหน้า ครับสามารถกะระยะได้นะครับเป็น adaptive นะครับ adaptive กะระยะได้ มาที่หน้าจอเรือนไมล์ครับท่านผู้ชม อยากจะคุยเลยอยากจะโม้เลยคันนี้ครับรถปี สองพันสิบแปด นี่ท่านผู้ชมดูเลขไมล์ วิ่งไปแล้ว สองหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ กิโล รับประกันเรื่องไมล์แท้แน่นอนตรวจสอบเจอถ้าไมล์มีการกลับไมล์กองไมล์มาบอยซื้อคืนเต็มจำนวนเลยครับมีค่าเสียเวลาให้ด้วยรับประกันเรื่องเลขไมล์เลยครับใช้ได้เลยคันนี้มาดูด้านบนกันบ้างครับ ม่านบังแดดได้กระจกสองหน้ามาพร้อมไฟส่องสว่างแล้วก็ตัว ตรงนี้ครับตัวแผงไฟส่องสว่างนี่ ม่านอ่ะ ตัวนี้ เป็นตัว สองจุดศูนย์ Titanium Plus นะครับ Titanium Plus ก็เป็นตัว เปิดซันรูฟได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราเราดูกันเดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลย นี่ครับ อ่ะนี่ตัวยกซันรูฟ อ่า นี่เปิดซันรูฟ โอ้ขับไปทะเลสวยงามมากคันนี้ เปิดซันรูฟไป ที่ใส่แว่นครับมีมาในรถคลาสประมาณนี้ แล้วก็ม่านบังแดดฝั่งผู้โดยสารครับ ได้ไฟส่องสว่างมา สิ่งอำนวยความสะดวกด้านหน้าให้มาครบและเยอะมากแล้วก็ตัวเบาะครับเบาะแปดทิศทางปรับไฟฟ้าใช้ได้เลยเยี่ยมครับถือว่าใช้ได้เลยเดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนที่สองกันบ้างครับไปเข้ามาอยู่ในผู้โดยสารตอนที่สองกันแล้วครับนะผู้โดยสารตอนที่สองอย่างแรกเดี๋ยวก่อนขอ ขอปรับเอนก่อนอ่านิดนึง นี่ feel นี้นี่นั่งเดินทางไกลๆสบายเลย ประทับใจอย่างแรกเลยคือนี่แอร์ตอนที่สามครับนะเป็น T-zone นะข้างหน้าเป็นแบ่งเป็น duo ข้างหลังเป็นเป็นเป็นโซนเป็นโซนที่สามตัวนี้ปรับปรับอุณหภูมิครับ ปรับอุณหภูมิแล้วตัวนี้ก็ปรับ step พัดลมของแอร์ ครับนี่ก็ตำแหน่งไฟที่เขาให้มาแต่บอยยังงงเลยว่ามันมีแอร์รองเท้าด้วยเหรออันนี้คือเลือกปรับตำแหน่งนะ power outlet ครับสิบสองโวลต์ และตัวนี้ครับไฟ เอ ซี ครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นี่ สองร้อยยี่สิบโวลต์หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์สามารถใช้ไฟบ้านได้ด้วยนะบางทีก็ มาถึงปุ๊บเสียบไดร์เป่าผมก็ได้นะครับเสียบไดร์เป่าผมเสียบอะไรที่เกี่ยวกับใช้ไฟบ้านนะครับ แอร์ มายังไงแอร์มายังไงนี่แอร์มาเป็นราวอย่างนี้เป็นแอร์ราวมาครับ โอ้ใช้ได้เลยไฟส่องสว่าง มีให้ทั้งฝั่งซ้ายและขวา Feel ดีครับนั่งดีมากเดี๋ยวขอขอเอ็นเองหน่อยได้ป่ะนี่นี่นี่ เอ็นอยู่ได้ระดับนี้เลยปรับได้ประมาณสามระดับนะก่อนนะระดับที่หนึ่งระดับที่สองระดับที่สามครับปรับได้สามระดับเบาะแบ่งเป็นสี่สิบหกสิบครับ หมอนรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสารสามตำแหน่งถ้านั่งกันสองคนก็นี่เลยกลางมานี่ ปึ๊บ ที่วางแก้ว ใช้ได้ครับตัวนี้ สวยงามมากออกแบบมาดีไซน์มาได้ดีมาก ไปครับเดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนที่สามกันแล้วก็เดี๋ยวจะพับเบาะให้ดูกันด้วย ไปเข้าไปอยู่ผู้โดยสารตอนที่สามกันแล้วครับมาลองกางเบาะมาดู นี่ นะหรือว่าจะเลื่อนขึ้นมาอีกหน่อยก็ได้นี่ขึ้นไปหน่อยแล้วก็กาง ได้ไหมดูที่นั่งด้านหน้าถ้าถ้าเลื่อนไปขนาดนี้ไม่ไหวขอเลื่อนกลับมาหน่อย มาเลื่อนกลับมา ขนาดนี้ นี่ นั่งได้ครับผู้ใหญ่นั่งได้แต่ว่าเหมาะสำหรับเด็กๆมากกว่านะเด็กๆตัวเล็กๆอ่ะอย่างลูกบอยเนี่ยชอบมากเลยแถวตอนที่สามเนี่ยชอบจะแย่งกันนั่งก็ไม่เข้าใจทำไมเหมือนกันสำหรับผู้ใหญ่ถือว่านั่งได้ครับได้แอร์มาเนี่ยหูแอร์แรงมาก มีแอร์ด้านข้างด้วยนี่ตรงนี้ท่านผู้ชมนี่เป่าขามาตรงนี้นี่ นะแล้วก็ไฟส่องสว่างอ่านหนังสือ ได้มานั่งได้ครับเดินทางแต่เดินทางไกลๆตัวใหญ่ๆอย่างบอยขอสองตอนหน้าพอนะไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารตอนหน้าหรือเป็นผู้โดยสารตอนกลางเนี่ยไปครับเดี๋ยวไปทดลองขับกันไปการขับขี่จะเป็นอย่างไรไปชมครับมาครับเรามาลอง test drive เจ้าเอเวอเรสต์คันนี้กัน สองจุดศูนย์ bi-turbo ดูช่วงล่างก่อนเนี่ยยกซ้ายยกขวาไม่มีข้อแคกเลยครับ นะ โอ้โหคันเร่งแตะโดดแตะโดดเลย เครื่องตัวนี้เป็น bi-turbo นะ ทัศนวิสัยในการมองดีมากตำแหน่งการนั่งในมองได้ชัดเลย จริงๆเอเวอเรสต์เป็นรถที่ขับดีมากนะครับแต่ว่าถูกจัดให้เป็นแบรนด์รองของบ้านเรา ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทั้งที่มันขับดีขนาดนี้จริงๆถ้าจะเลือกใช้ เอส ยู วี สักคันเนี่ยเอเวอเรสต์เนี่ยเป็นรถ ที่น่าใช้เลยครับ เดี๋ยวไปลองช่วงจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ดูครับ อ่ะ อ่ะสักครู่เดี๋ยวรอให้จังหวะถนนว่างหน่อย อ่ะลองดูครับ โอ้เกียร์ smooth มากแทบไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนเกียร์เลยเพื่อนๆขับดีจริงๆช่วงล่างขับดีไม่โยนไม่กระแทก ไป เดี๋ยวไปขึ้นหอยดูกันไปดูช่วงล่างกันเลยว่าขึ้นหอยแล้วช่วงล่างจะเป็นอย่างไรรถขับดีแบบนี้ขอดูใต้ท้องหน่อยปะไปชมกันมาครับเรามาชมช่วงล่างของเจ้าเอเวอเรสต์คันนี้กันเนี่ย ดูใต้ท้องเลยสวยๆเลย จับภาพกันช้าๆนะครับสวยๆเลยเนี่ย ดูเฟืองท้ายเนี่ยดูกระทั่งตูดเฟืองท้ายเนี่ยไม่มีรอยขูดขีดเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยสวยงามมากเนี่ยแล้วก็ ดูโช้คครับเนี่ย สวยงามมากเลยครับ อ่ะมาดูอีกฝั่งครับเนี่ย อ่าครับดูโช้คครับเนี่ย สวยๆเลยครับใต้ท้องครับ โอ้ตัวรถคันนี้ใต้ท้องสวยมากนะคานเกินทุกอย่างสวยหมด นี่ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนี่ดูดูใต้เครื่องเนี่ยท่านผู้ชม ดูใต้เครื่องเลยเนี่ยเห็นไหม แห้งๆสวยๆเลย อ่ะมาดู ด้านหน้ามั้งครับ ดูโช้คครับเนี่ย แห้งๆสวยๆเลย ตัวนี้ขับสองนะท่านผู้ชม นี่ครับดูโช้ค โอ้ช่วงล่างสวยกริบเลย เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันนะครับผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ไปชมกันครับไปเป็นยังไงบ้างครับได้ชมทุกซอกทุกมุมทดลองขับ test drive ขึ้นห้อยดูช่วงล่างน่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านครับสำหรับคันนี้ครับเป็น Ford Everest ปี สองพันสิบแปด เป็นตัว สองจุดศูนย์ Bi-Turbo Titanium Plus ขับสองครับ ใครหาอยู่ทางนี้เลยนี่ คิว อาร์ Code บอยครับ add ไลน์เข้ามาหาบอยได้เลยได้เป็นเจ้าของแน่นอนออกรถไม่ได้ยุ่งยากเลยครับ add ไลน์เข้ามาคุยกับบอยก่อนครับมาครับฟังถึงขั้นตอนสำคัญกันแล้วตอนนี้ สำหรับคันนี้ครับบอยขายท่านผู้ชมราคาพิเศษเลยนะ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทได้เป็นเจ้าของคันนี้รีบทักไลน์หาบอยรีบ add ไลน์หาบอยครับใครๆเขาก็เล่น bi-turbo กันลองมาสัมผัสด้วยตัวเองครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.